ทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่อง AI กันเยอะมากเลยนะครับ จะเคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังเทคโนโลยีสุดล้ำทั้งหมดเนี่ย มันมีสงครามเงียบๆที่ดุเดือดมากกำลังเกิดขึ้นอยู่ มันคือการต่อสู้ระหว่างชิปสองค่ายยักษ์ใหญ่ครับ TPU ของ Google กับ GPU ของ Nvidia แล้วในสมรภูมินี้ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันครับ คือตอนนี้มันเหมือนกับยุคตื่นทองของ AI เลยครับ ทุกบริษัททุกคนต่างก็อยากจะกระโดดเข้าไปขุดหาขุมทรัพย์ดิจิทัลกันทั้งนั้น แต่ว่ามันดันเจอปัญหาใหญ่ที่ไม่คาดคิดครับ นั่นก็คือพลั่วที่ใช้ขุดทองน่ะสิครับ ไอ้เจ้าฮาร์ดแวร์นี่แหละ มันกำลังขาดแคลนอย่างหนักเลย ถ้าจะให้พูดตรงๆเลยนะ การปฏิวัติ AI ที่เราเห็นว่ามันโตเร็วมากๆ เนี่ย ตอนนี้มันกำลังจะชนกำแพงเขาอย่างจังเลยครับ แล้วสาเหตุก็มาจากปัญหาคอขวดที่ใหญ่ที่สุด ก็คือเรื่องฮาร์ดแวร์นี่แหละ แล้วกราฟนี้มันบอกทุกอย่างเลยครับ ลองดูแท่งที่เขียนว่าความต้องการพลังประมวลผล AI สิครับ พุ่งสูงปรี๊ดเลยทีนี้ หันมาดูอีกแท่งหนึ่ง นั่นคือกำลังการผลิต GPU ของเจ้าตลาดอย่าง Nvidia โอ้โห มันต่างกันลิบลับเลยครับ คือผลิตยังไงก็ไม่เคยพอใช้ครับ ผลที่ตามมาน่ะครับ ก็คือวิกฤตซ้อนวิกฤตเลย GPU ก็ขาดตลาดอย่างหนัก แล้วไอ้เจ้าหน่วยความจำความเร็วสูงที่ต้องใช้คู่กัน ราคาก็พุ่งไปไหนต่อไหนแล้ว สถานการณ์แบบนี้แหละครับ ที่มันบีบให้พวกบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ต้องเริ่มมองหาทางเลือกอื่นกันแบบจริงจังแล้ว แล้วก็อย่างที่เขาว่ากันแหละครับ ในทุกวิกฤตมักมีโอกาสซ่อนอยู่ วิกฤตครั้งนี้เนี่ย มันทำให้มีผู้ท้าชิงรายใหม่ขึ้นมา ที่น่าสนใจคือชิปตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะแข่งกับใครเลยนะ แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดล้วนๆเลยครับ เรื่องมันเริ่มเมื่อปี 2013 ครับ ตอนนั้น Google เจอปัญหาที่เรียกว่าเป็นวิกฤตของบริษัทได้เลยนะ เขาลองคำนวณเล่น ๆ ครับว่า เฮ้ย ถ้าคนใช้ Android ทุกคนเนี่ย แค่ใช้ Voice Search วันละ 3 นาที รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น Google จะต้องสร้าง Data Center เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะ ซึ่งมันเป็นไปได้เลยครับ วิกฤตครั้งนั้นแหละครับที่บีบให้ Google ต้องซุ่มพัฒนาอาวุธลับของตัวเองขึ้นมา แล้วในปี 2015 เจ้า TPU ก็ถือกำเนิดขึ้นมาแบบเงียบ เอ๊ะแล้วทำไมไม่ซื้อ GPU เพิ่มเข้าไปเยอะๆล่ะ ปัญหาก็จบใช่ไหมเหรอคำตอบคือ ไม่ใช่ครับ เพราะมันมีปัญหาคลาสสิกที่เรียกว่าคอขวดแบบวอนนอยมันอยู่ ลองนึกภาพตามนะครับ GPU เนี่ยเหมือนศาสตราจารย์ที่ฉลาดมากๆเลย แต่ศาสตราจารย์คนนี้ต้องเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิ่งครับ วิ่งไปมาระหว่างโต๊ะทำงานกับห้องสมุดเพื่อหยิบหนังสือทีละเล่มๆ แล้วลองคิดดูว่าถ้าต้องทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นพันล้านครั้งต่อวินาที โอ้โห มันทั้งเปลืองพลังงานแล้วก็ช้าสุดๆไปเลย แต่ TPU เนี่ยเขาแก้เกมด้วยวิธีที่ฉลาดมากครับ ด้วยสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Systolic Array
คราวนี้แทนที่จะให้ศาสตราจารย์วิ่งไปวิ่งมานะ ลองเปลี่ยนภาพเป็นโรงงานที่มีสายพานการผลิตแทน ข้อมูลเนี่ยมันจะไหลไปตามสายพานผ่านหน่วยประมวลผลต่างๆ ไปเรื่อยๆเลยครับทำให้ข้อมูลชิ้นหนึ่งเนี่ยถูกเอาไปใช้ซ้ำได้เป็นร้อยๆ ครั้ง โดยแทบไม่ต้องวิ่งกลับไปที่คลังข้อมูลเลย ประหยัดพลังงานกว่ากันเยอะมาก นี่แหละครับความเจ๋งของ
อ้าว พอฟังแบบนี้แล้วก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า ในเมื่อ TPU มันดีกว่า มันมีประสิทธิภาพสูงกว่า แล้วทำไมทุกคนไม่แห่กันไปใช้ TPU ให้หมดล่ะ คำตอบก็คือฮาร์ดแวร์มันเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมดครับ พลังที่แท้จริงของ Nvidia เนี่ย มันอยู่ที่ป้อมปราการที่มองไม่เห็น ซึ่งก็คือซอฟต์แวร์นั่นเอง
คือต้องบอกแบบนี้ครับว่า CUDA ของ Nvidia เนี่ยมันไม่ใช่แค่โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ธรรมดานะ แต่มันคือภาษาเลยครับ เป็นภาษาที่นักพัฒนานักวิจัย AI ทั่วทั้งโลกใช้พูดคุยกัน ใช้สร้างผลงานกัน มันคือระบบนิเวศที่เขาสร้างมาเป็น 10 10 ปีแล้ว แล้วนี่แหละครับ คือคูเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดของ Nvidia เลย
แล้วการที่จะสร้างอะไรขึ้นมาแข่งกับ CUDA เนี่ยบอกเลยว่ามันยากมากๆครับ มันไม่ใช่แค่ว่าอ่ะฉันมีฮาร์ดแวร์ใหม่แล้วนะ จบไม่ใช่เลย คุณต้องสร้างเครื่องมือใหม่ทั้งหมด ต้องปรับจูนให้มันทำงานได้ดี และที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องสร้างชุมชนคนใช้ให้ได้ด้วย ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลา 3-5 ปีเลยครับ กว่ามันจะเข้าที่เข้าทาง โอเค ในเมื่อกำแพงซอฟต์แวร์ของ Nvidia มันสูงสักขนาดนี้ แล้ว Google จะเอาอะไรไปสู้ล่ะ กลยุทธ์ของ Google เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ว่าจะทำชิปให้ดีกว่ายังไง แต่เขามองไปไกลกว่านั้น คือการสร้างโรงงานทั้งโรงงานให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ กลยุทธ์นี้เขาเรียกว่าการบูรณาการแนวดิ่ง หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือทำเองควบคุมเองทุกอย่างครับ คือ Google ออกแบบเองหมดเลยนะ ตั้งแต่ตัวชิป TPU ระบบระบายความร้อน เน็ตเวิร์กความเร็วสูง ไปจนถึงซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุม ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันแบบไร้รอยต่อ เพื่อรีดประสิทธิภาพออกมาให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปภาพการต่อสู้ของสองค่ายนี้ให้เห็นชัดๆนะครับ ฝั่ง Nvidia เนี่ยคูเมืองของเขาคือระบบนิเวศซอฟต์แวร์ CUDA กับชุมชนนักพัฒนาที่ใหญ่มากๆ ส่วนฝั่ง Google เนี่ยคูเมืองของเขาคือการควบคุมทุกอย่างเองนี่แหละ ซึ่งมันทำให้ต้นทุนการเป็นเจ้าของหรือ TCO เนี่ยมันต่ำกว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัด แล้วไอ้ความได้เปรียบเรื่องต้นทุนเนี่ยมันมาจากตัวเลขสำคัญตัวนี้เลยครับ 2 เท่า ใช่ครับ 2x คือประสิทธิภาพต่อวัตต์ที่ TPU ทำได้ดีกว่า GPU ซึ่งอาจจะฟังดูไม่เยอะนะ แต่พอเป็นสเกลระดับ Data Center ที่มีชิปเป็นแสนๆตัวแล้วก็ โอ้โห ตัวเลขนี้มันเปลี่ยนเกมได้เลย
ลองคิดภาพตามนะครับ แค่ความต่าง 2 เท่าเนี่ย พอคูณกับจำนวนชิปเป็นแสนๆตัวที่ต้องเปิดทำงาน 24 ชั่วโมง มันหมายถึงค่าไฟที่ประหยัดไปได้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์เลยนะ และเงินที่ประหยัดได้มหาศาลขนาดนี้ เขาก็เอากลับไปลงทุนวิจัยพัฒนาต่อได้อีก ยิ่งทิ้งห่างคู่แข่งออกไปเรื่อยๆ
เอาละครับ เรามาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งคำถามนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยนะ ไม่ใช่แค่สำหรับ Google กับ Nvidia นะครับ แต่สำหรับอนาคตของวงการ AI ทั้งหมดเลย มันคือข้อแลกเปลี่ยนครั้งสำคัญครับ เป็นความแตกต่างในเชิงปรัชญาเลย GPU เนี่ยมันเหมือนมีดพับสวิสครับ คือเป็นของอเนกประสงค์ทำได้ทุกอย่าง ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ด้วยซอฟต์แวร์ ในขณะที่ TPU เนี่ยมันเหมือนมีดผ่าตัดครับ คือมันถูกสร้างมาเพื่องานอย่างเดียวเป๊ะๆ แต่งานที่ว่าเนี่ยมันทำได้ดีที่สุด เร็วที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงสุด
แล้วนี่แหละครับคือการเดิมพันที่สูงมากๆ เพราะว่าจุดแข็งที่สุดของ TPU เนี่ยมันก็ดันเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกัน คือตอนนี้โมเดล AI ส่วนใหญ่เป็นแบบ Transformer ใช่ไหมครับ ซึ่ง TPU เนี่ยเก่งเรื่องนี้มาก แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพรุ่งนี้มีคนคิดสถาปัตยกรรม AI แบบใหม่ ที่มันดีกว่าขึ้นมา Data Center มูลค่ามหาศาลที่เต็มไปด้วยชิป TPU ที่ทำได้อย่างเดียวเนี่ยอาจจะกลายเป็นเศษเหล็กไปเลยในชั่วข้ามคืน
สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ก็คือ ในโลกที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดเนี้ยระหว่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่เก่งสุดๆ แค่เรื่องเดียว กับผู้เชี่ยวชาญรอบด้านที่ทำได้ทุกอย่าง ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ นี่คือการเดิมพันที่จะกำหนดอนาคตของวงการ AI ทั้งหมด และเป็นสมรภูมิที่บอกเลยว่าต้องจับตาดูกันต่อไปครับ